ให้ปีนี้เป็นปีที่แสนวิเศษของเธอที่รัก ให้ปีนี้เธอได้เจอ แต่คนที่เข้าใจ จะปีนี้หรือทุกเทศกาล ฉันขอให้โลกนี้กอดเธอไว้ ไม่ทำให้เธอเสียใจแบบที่แล้วมา Better days are coming your way, and everything is gonna be fine. What you feel a part of your life. Live it pride, kiss and cry. เพราะปีนี้มันจะเป็นปีของเธอ
เอาใหม่เอาใหม่
แต่กูมึนๆนะกูไม่ไข้มึน
กินข้าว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 
กูมาแบบมึนแล้วกูก็ขับเก่งนะเพราะกูเห็นว่า
เอาเอาข้าวเอาข้าวเปล่าหรือข้าวผัดเอาอะไร
กูเคยหลงมาใช่ไหมพัทยา
ข้าวอะไรคะเดี๋ยวสั่งข้าวก่อนช้าๆ
พัทยาบางแสน เอ้ยเดี๋ยวเอาข้าวเปล่าก็ได้ไหมเอาข้าวเปล่า
ขอข้าวเปล่าจานหนึ่ง
<laughs> กะเพรา
ขอข้าวเปล่าจานนึงลูก
นึกว่ากะเพราอีกข้าวราดกะเพรา
อะไรมีอะไรมีห่อหมกมีปลานี่
<laughs> เออ
อะไรอร่อย
สั่งเพิ่มได้
สั่งเพิ่มเลย
เราอยู่ดีมันเป็นก็อากาศหรือเป็นอะไรกัน
มันเป็นเหมือนกันแหละวันนี้ไปตัดผมกระชากไว้ไหนไม่แต่ตอนเนี้ย
มึน อุ้ยนานแล้ว
ว่าวันนั้นเจอกันยังไม่เป็นแบบ
หนูว่าข้าวเปล่าจานนึง
วันนั้นยังไม่เป็นแบบนี้เลยผมมันมันสั้นมากกว่า
ของนี่ ได้ได้แต่สั้นเยอะเลยไปตัดอยู่
เออ
งั้นนี้มา
กรุงเทพ
นี่
ผมนี่ผมนี่
แล้วไอ้นี่มันโทรกูเหมือนกล้ารับแล้วเก่ง
สองจาน ผมมันสั้น
ตอน
รวมกลุ่ม
มาก
ตอนแรกกูจะไปตีไปตีแล้วกูไม่กล้ารถแม่งเลยยาก
กันอีกนะคะ
กูแม่งขั้นที่สาม
จะมารวมกลุ่มกันอีก
สามลาเลยกู แต่
เห็นนะ
เก่ง
ทีหลัง
ครบละ
ทีหลังต้องจำต้องเก่งเนี้ย
กวนอูหน้า
แก๊งเดิม
เก่งเก่ง
แดงๆไว้
จ้ะแก๊งเดิม
นะเก่ง อ่ะแก๊งเดิม
ไอ้เอาก็จะบอกว่ามาทางมาทางนี้แล้วก็มันคำว่าของข้าวหลามแล้วก็ใจไปฝั่งนู้นไงตอน
เออเหมือนเหมือนเหมือนไอ้นี่เหมือนไอ้แหมวเลยไอ้แหมวก็เข้าใจว่าฝั่งนู้น
เออ แล้วข้าวหลามรุ่นนี้ไวๆหน่อย
ไว้ไม่ของตา
ข้าวอะไรหนูขอดูเมนูหน่อยสิลูก
ไอ้เจ๊กตก ไอ้ไอ้เจ๊กตกขาม้าเลยอ่ะ
อะไรนะ
ไอ้เจ๊กหลุดคนเดียวงานนี้เจ๊กตกม้า
ไปไหนอะ
ไม่สบาย
เรา เราเออมันไม่ค่อย หน้าหน้านี้ไม่สวยนะจะบอกก่อนไม่เป็นไรอากาศแย่มาก
ไม่สวย
อืม
เราเลยไม่กล้าไปวัดเราความดันมันแกว่งเรากลัวอียำดันได้ หมอกงานนี้ หลังร้าน แค่จอดรถงงไปหมดแล้ว ไม่ตอนแรกเฮ้ยเอาไว้ร้านนี้โอ้ยร้านนี้ดีเว้ย
ว่าให้เด็กถ่าย
ไม่มันถ่ายเก่งนี่มันเสียยี่ห้อ
เขาทำอะไรกันอยู่
แล้วเรากับบันไลนะชอบนอนข้างนอก บ้านช่องไม่เข้าไงเดี๋ยวมันเย็น
อย่างนี้เก็บภาพนะคะเนี่ยสวยทุกคนค่ะ
โอ้ยกลางคืนนอนข้างนอกอ่ะ
เออ
ว้า
สวยเหลือน้อย
น่ารัก
ลมแรงอ่ะลมแรง
มันเย็นมาก ลูกจะตีแล้วเนี่ย
สวยเหลือน้อยค่ะ
หัวเขาจะหัวเขาไล่อ่ะเดี๋ยวใครก็เข้ามาปี้เราหรอก
จริงๆกลัว
ไม่คุยอะไรกันปูปูปีปีโอ้
ยิ่งหน้าตาอวบอวบ
อะไรอ่ะ
บวมนะนี่บวม
โอ้ พูดจาไงก็ไม่รู้
ใส่บวกใส่บวกนอนอ่ะ
หน้าตาอวบอันอยู่
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่อวบวันนี้บวม เดี๋ยวมา
อะไรอ่ะ
ภาษาพูดวันนี้เราสามอย่างแล้วนะแดกแล้วอะไรนะ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่อะไรไอ้จิตไอ้จิตอะไรนะ
เสื้อสวยว่ะเสื้อสวยพูดให้เป็นมงคลวันเกิดเพื่อนนะปันไรก็พูดแบบนี้
เออ
ไอ้จิตไอ้จิตมันพูดอะไรนะ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้